น้องเอาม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 าพันลูกอุ้มพะนะ ว่าตับไก่ทำงานพะนะ แม่นอยู่บ่คือบ่ดินว่าหยัง สวัสดีครับผม เราพอนี่เช่นเคย มื้อนี้สิไปยามเบ็ดน้ำเบิร์ดฟิชชิ่งครับผมกับ สุวัฒนาครับผม ไปเบิ่งน้ำเพิ่นนะครับผม ไปครับผม ไปเร็วๆเพิ่นว่า ไปครับผม โอ้ย หักคือหักโค้งแห้งเนี่ยวะ <laughs> ไปครับผมเจอกันที่ไม้ครับ อ่ะพี่น้อง หอดไม้แล้วครับผม ผู้หนึ่งเฮียตับไก่ผู้หนึ่งเฮียใส่เดือนพี่น้องผู้ใดสิมันก็กัน เบิร์ดฟิชชิ่งจัด จัด จัดเฮียตับไก่เพิ่นว่า สุวัฒนามันใส่เฮียใส่เดือนพี่น้อง เราก็ต้องมารอลุ้นรอเบิ่งน้ำเพิ่นตัว
อยากจะตากินนี่ คือบ่กินวะ
ยังเฮียตับไก่อ่ะ ตัวอังสั่น ครั้งแรกเว้นบ่นี่
อืมนอนอยู่
ลองเบิ่งกันว่า
กินปลาไหล
ไปพี่น้องคุณ ไปนำกันนี่แหละครับ
กี่คู่แฟนกี่คู่ เออคู่แฟนคู่เอ้า
นี่ดิ
เห็นบ่เออ
อ๋อคือดินดิน
ยังอยู่
ขวดบ่ลอยบ่เอาพี่น้องโอ้นขวดบ่ติงบ่เอา ไปลุ่นเบิ่งเฮียตับไก่น้ำเบิดฟิชชิ่งก่อนครับผม
หืม นี่แต่เกากินหมดแล้ว
เบิดฟิชชิ่งว่าแม่งตะเต่ากินพี่น้องนี่เฮียตับไก่พี่น้อง
เลี้ยงไว้รอบเด้อ เออนั่น
นั่นปลาบ่เขาเขาค้นเนาะพี่น้องโอ้ยมันก็มากกว่าย่างดีเลย
เอาใส่ไข่แบบนี้
ใส่หอดไข่พะนะ
โอ้โห
ตับไก่เฮียหล่อนมานะ
การนี้เนี่ย หกหกมันกินอยู่
แม่น ไปพี่น้องนำกลนไปเฮา อย่าเด้อมีแกนบ่ <laughs> แต่เก่ามันดึกข่อยตัวนี้แหละ
กินออกเด้อว่าปลาออกเด้อพี่อัน
มิดซีรีพะนะ บ่หล่อนครับพี่น้องใส่เดือนยังคือเก่า
อันนี้ใส่เดือน
พี่น้องเอาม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 าพันลูกอุ้มพะนะ ว่าตับไก่ทำงานพะนะ แม่นอยู่บ่คือบ่ดิ้นว่าหยัง
อ่ะโถ่
แม่นบ่แม่นบ่เพียเพียเพีย มาทางพี่แล้วพี่น้อง เกี่ยวลูกอุ้มพี่น้องไม่หยังเนาะบัดนี้เนาะ อุ้ยหลุด
โอ้
แต่เสียดายเนาะครับเนาะ นะก็เขามุนบุบเลยพี่น้อง
ตอนไงโหดอยู่วะ
ตอนใหญ่โพดมาก
มันบ่
มันพอได้เกาะมันบ่อื่น มันอื่นบ่ถึงมากเบ็ด
เกี่ยวก่อน
โอ้ยเดี๋ยวจะเสียวพี่น้อง เดี๋ยวจะเสียวเดี๋ยวจะเสียว
ดูไหลบ่ ไม่ ไม่ครับ
วิธีเพิ่นใส่พี่น้องวิธีใส่ ใส่เข่าคางคู่เลยพี่น้อง
เสียงอะไรสิลืม
เอาเสียงกับของไว้ลืมพะนะเพิ่นว่า โอ้ยมุนพันหลุมอุ่มพะนะบ่ได้รุ่นซ้ำโอ้หาเอาเอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวเขาตัวน้ำแล้วเนาะใส่ที่สุด
เนี่ย
โอ้ยเนี่ย
เฮียหลอน
โอ้
ยังคือเก่า ไปพี่น้อง
โอ้ท่านอุ้มปลาดุกโบ ลูกโบเขาไปไหนของมึง
พี่น้องมามามามีหยังบุยุบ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 
หน้าตาก่อนเนาะ
ฮึฮึฮึ
คอคอ
ฮึขอเงี้ยพี่น้องขอขอขอ
คอเขากินใส่ไก่วะ
ขอกินใส่ไก่พี่น้อง
ที่เขาเลิกว่าเขาเลิกอยู่ตัวนี้
โอ้ตัวงามเลยพี่น้อง
ผมเลิกอยู่ นี่แหละบ้านไม่ได้เอาอันนั้นมาแง่มัน ลืมซ้ำ
งามไม่แล้วครับ งามไม่งั้นก็จับปากมัน
ตายอยู่โน่นนี่
งาน โอ้ตัวงามเลยพี่น้อง
ก็มาใส่นี่อะไร
เมียนิ้วลงสิไหม เออ
ตับไก่ด้วยนี่ตับไก่ด้วยนี่ไม่หีเดียวนี่ตับไก่
ตับไก่ทำงานพี่น้องตับไก่
ก็ใช่ละก็คอไม่กินตับไก่วะ
พุ่นอันนั้นนั่นไอ้ไส้ครับ ปลาคอกินตับไก่พุ่นนะ
อันหนึ่งพันหลงอุ่มแม่ตับไก่แม่ มาอม ว่าผมยูทูบต้องมาเศร้าเนี่ย
<laughs> เฮียสูตรนี่เฮียสูตร YouTube พี่น้องเอ้ยเรียนรู้จาก YouTube อย่างเดียวเด้อครับสูตรตับไก่
เรียนหายากคุณผู้บ่ได้ผู้สิขาด
ขี้เดียนไปกุดของเพิ่นเพิ่นจมเอาแล้วพี่น้องเอ้ย ไปครับไปต่อหลังไม้ครับผม
บ่ได้อมยิ้มมานำ
ขออนุญาตปลดปลาก่อนครับผมเดี๋ยวปลดปลาเบิร์ดวิคิงก่อน <laughs> โอ้ออกแล้ว มันย่านตัวนี่ โอ้ตับไก่ทำงานพี่น้องโอ้ยังคือเก่าเลยพี่น้องเฮียนี่โอ้มาตรฐานอยู่คือยังเพิ่นว่าอยู่เฮียยังคือเก่า
ยังยังอยู่ หัวใจมันตัว
อืม
เกี่ยวไหม
บ่เปลืองพี่น้องปลาเค็งกับบ่แหบซ้ำแบบนี้ ได้ก็ได้แต่ปลาใหญ่อย่างเดียว ใส่สวยๆพี่น้อง
นี่แหละจุ่ม
โอ้จุ่มเพิ่นว่าเนี่ยสูตร YouTube บัดนี้ก็สิลง YouTube อีกคือกันล่ะพี่น้องเด้อ
อืมเห็นว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเนี่ยครับผม
น้ำมันนี่บัดนี้
ยับไปหม่องใหม่ มันถือกินกันแล้วมันว่า เอา
มันมีลูกคอกอย่างนั้นลูกคอกนึงใส่ไว้นี่กิน
ไปพี่น้อง ต่อน้ำกันเฮา จักสิมานบ่มานดอกเด้อแต่เบิ่งน้ำกันพุ่นละ
คอก
ขอกพวกนี้เลยติ
ป้อมไม่เห็นมา
เอ้าป้อมบ่เห็นบ่นะพี่น้อง จังบักสังว่าบัดนี่
ใส่ไปนี่ละนี่
อย่าไปเคิดบัด
นี่มันคือขึ้นโน่นเลยมันเป็นที่ดิน
เอาพี่น้องหาซอยกันหาซอยเบิร์ดฟิชชิ่งครับผม มันน่าจะไปทางนาพุ่นละ มันคือโน่นไม่ได้หรอก
ว่า
มันยางไปทางนาเดี๋ยวนี้ เนี่ยครับคอกมันอยู่นี่ละ
มึงนี่วะ ว่ามันทิ้งไว้นี่แล้วนี่
คอกอยู่นี่ มันว่ามันที่ไม่หนีพะนะพี่น้องแต่ว่ามันคือบ่เห็นห้อยพันห้อยหยัง
จุ่มไว้หมองคอกมันนี่
เมียนบ่พี่เด้ล่ะป้อมหนึ่ง
ฮะ
พี่ป้อม นี่อันหนึ่งอยู่นี่
คอกมันยังไม่พี่
คอกมันยับ โอ้ย พี่บ้าเอ้ย
อันนี้นี่สลับมันเป็นช่วงนี้
แม่นบ่
พยายามไม่ได้เพราะว่า มันน่าจะเสีย
นี่ อันนี้อยู่นี่ ลงหมองพี่น้อง เจ้าของเจ้าของเบ็ดลงหมองนี่ป้อมกับว่างอยู่นี่ไง อันนี้ก็พลาดอยู่ไปหงาให้เก่าพี่น้อง
แม่มัน
แม่นมาอยู่ไปตบขวด <laughs> ข้างมันถึงเก่านั่น
อ่าบ่บ่บ่กิน
ไปไหม ไปครับพี่น้องน้ำกลนกันไป
แม่มัน โอ้ยไม่มี
มันบ่กินเด้ครับมันใหม่ มันห่วงลูกเด้
หันฟังนี่
ถืออีกแล้วพี่น้องจักเป็นหยังหมูพะนะ เพิ่นว่า ตับไก่ตับไก่
มันหนี
เอาคือเรียนหนีพะนะ แนวได้อีก
มันอยู่
โอ้ยหมุนปุยพี่น้องแต่บ่อยู่
อืม
นี่
คือเป็นอันนี้บุนี่
นั่นละ โอ้ยปลาปลาปลาถ้าเป็นจังซี่ปลา
ไก่ไก่ โอ้ตับไก่ทำงานดีว่ะ
เขาทาอยู่พี่น้องโอ้โอ้กล้วยหมดกล้วยหมด บ่ได้ตัวเด้อพี่น้องตับไก่อีหลีเด้ เนี่ยเนี่ยเห็นบ่ ตับไก่ซอยตอนน้อยๆที่ที่เพิ่นว่า
ยามไม่เดี๋ยวไว้เดี๋ยว
ยามใส่หาหม้องใส่ก็บ่ได้ติ
ใส่เดี๋ยวเลย อืม หลังหนึ่ง หลัง ก็ขอพันอุ้มอีกแล้วนั่นนี่
พันหลูอุ้มพะนะพี่น้อง
คุณ
นั่นนั่น
อยู่กับบู
โอ้ยหมุนปุยพี่น้องจักสิอยู่บ่อยู่เด้อ
อืม อะไรกันทำงานแต่อยู่
บ่อยู่ดอก อยู่บ่ หมุนอุยปุยพี่น้องเอ้ย
บ่อยู่ดอก
บ่อยู่ดอกหลุดได้
โอ้ยอยู่อยู่
หึอยู่อยู่ติ
ตัวใหญ่น่ะ
โอ้ปลาไหลพี่น้องปลาไหล
โอ้ตับไก่ตับไก่
จับไก่ทำงานนี่ดีพี่น้อง ง่ามาทานนี่ดีตัวแล้วเนาะ เฮีย YouTube เนี่ย ใส่นี่ กำลังงามพี่น้องพอ ผัดแซ่บๆนี่เพิ่นว่า
โอ้ตาย
ตายซ้ำ
เกี่ยวจำ มันกระโปรงไว้หรอเขา อ๋อ
โอ้เสร็จแล้วป่า โอ้ สายหลุด
ฮะ
สายหลุด
ขาดดิว่าหนาขาด โอ้
คือว่าปลาตาย
ยังว่าบาทนี่
มันพี่หลอกติ
เอาว่าจับอันนึงจับปลาอันนึง
เดี๋ยวจังบักสังล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ถือซ้ำ บอกแล้วฝ้าวอะไร มันก็แล้วแล้วบักแจ๊กอะ
ว่ามันตายแล้วไหม ไม่ดิ้นไหม
บ่ดิ่งเลยมันดิ้นอยู่เด้อ
โอ้ย
โอ้นั่น
อุ้ย
ยังอยู่พี่น้องยังอยู่
เฮ้ย ว่าตายแล้วเลย
กันบ่ตายบ่ได้กินเพิ่นว่าเอ้ยแล้วล่ะพี่น้อง
โอ้งานในการที่
งานนี่เขาเจ้าบ่ได้สาเด้ เนี่ยคู่นี้
อะไรนี่พี่น้อง
เออ นี่
น้ำมันถ่วมมันจะนวดมาเลยน้อง มันจะตีคอดิยัง
นี่ครับเฮียตับไก่ทำงาน ผู้หนึ่งตับไก่ผู้หนึ่งใส่เดือน เพิ่นว่าใส่เดือนหายากเหลือเกินเพิ่นว่าช่วงนี้ น้ำมันท่วมหมองขุดหมองกุนเนาะพี่น้อง
เอา อะไร
เอาล่างหมองข้าวให้เก่าเพิ่นว่าเอาออกตัวนั่นน่ะมันจังบ่กินเออ ปั๊บ
มึงได้ผืนลงหกเลยมั้งกิน เนาะ
ไปพี่น้อง
เสียดายให้ต้องเสียแบบนี้จ้ะ
ไปต่อน้ำกัน มันใส่อีกบุล่ะ
นี่มันไม่สองหลัง
เหลือ
นี่สองหลัง
เหลือจากหลัง
นี่สองหลัง
มาแล้วครับเฮียใส่เดือน ให้สีมานกว่ากันมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง พลาดทั่ว ป้าทูดิสามหางของตัวพี่น้องนี่ปลาไหล
ปลาไหลตัวหนึ่งปลาดุกกับปลาคอ
ปลาไหลหน่อยตัวหนึงปลาดุกกับปลาควาคนว่า
จับเอาบ่เนาะ จับเอาจังไง
ไปครับผมรอหลุนรอเบิ่งน้ำกันอีกต่อไป
ตัวแดงหมดเลย ปวดยาบ่ให้มัน
มาพี่น้องพอกันรอบสองตอนดึก
ผูเขาอีจู
บัดนี้ไปน้ำ ใส่เดือนเนี่ยพี่น้องบัดนี้
ว่าละชั่ว
เปลี่ยนแนว
สีเดือนเป็นสงไอ้เนี่ย
<laughs> เหมือนเดิม
ความอยู่เก่า ไม่ได้เลี่ยหรอก
เห็นแต่คือบ่เฮียใส่เดือนสิสิสูตรอันนั้น เฮียตับไก่ได้บ่มื้อนี้
เอาความคนนี้อันนี้นี่เลย
เพิ่นย้ายเพิ่นเบิดแล้วดิ พุ่นย้ายไปนำกันพุ่น หุยๆอยู่พุ่น
เนี่ยเลยละ
คือว่าหุยๆ เทือกแล้วบ่ ฮะ
ปลาลูกคอก เนื้อมันไปใส่ แม่มาสอนในหมก
สอนไปเลี้ยง
เนี่ย บังลูกมัน
เฮ้ยมันสิวนก็มานี่เลยนี่
แม่นไปใส่
นี่ละ ใต้เฮียนี่แหละ
ตกคู่ โอ้โห มันก็ขาดเป็นเหลือ สั่งสั่งอยู่
ไปพี่น้อง ไปรุ่นใส่เดือนมัน ยังคือเก่า
เนี่ยห้องที่เจ้า
ใส่เดือนยังคือเก่าบ่ยอมกินครับผม
ห้องที่เจ้า
จังใดเนาะคือลากไปไกลแท้ว่ามันเจ้าของโยนไปติ
ปลาหลา ปลาหน่อย เหียบ่ยัง
อยู่ไกลพุ่นพี่น้องเอ้ย
บ่เถอะ ไม่เสียเปรียบมึงเลย
<laughs> <laughs> กินแต่ของกูติ
เนี่ยเสียเปรียบอยู่ว่าถือเสีย
เบ็ดก็บ่อยากอยู่ อันนี้ใส่เดือนเด้อพี่น้องเด้อนี่สุวัฒนาเพิ่นใส่ใส่เดือนเด้อเบิดฟิชชิ่งเพิ่นใส่ตับไก่เพิ่นว่า คนละคนละคนละสูตรเพิ่นว่าต้องลองต้องลอง
ลองมาดู ตรงหอนเป็ด เป็นดากบ่ไปเลย เฮ็ดจังไดก็บ่
นี่แต่ปลาเค็งหน่อยละแหบ
บาย
เอ้ยบ่หญ้านี่ตัวนี้ บาดคน เอ้า เงี้ยหล่อนอีกแล้วพี่น้อง
ยังบ่ทันเงียยังนั่น
มันยังอยู่ดิล่ะ
คิดรอบ ว่าข้าแต่เนาะ
บึ้ม
ใช่ครับ
เนี่ยขึ้นไปเลย
ใส่น้ำหนา นี่ยัง จะเตาหรือว่าคน
ไม่มีอะไรในกอไผ่เลย
อะไรเนี่ยมันขึ้นไปสุก มันเก่าด่าที่สุดเลย งานนี้ก็บ่ง่าย สายมือใจ ใช่ที่หลัก
พุ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นลากไปฮอดพุ่น <laughs> นี่เดียวเราลากไปไกลปานนั้น
มันสีเดือนอยู่เก่าอยู่
โอ้ยปลาเค็งหน่อยละดึง เป็นแต่มันบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเหี้ยใส่เดือนเนี่ย
ลากเลียน ตรงสายเด้
มีการมาส่งสายพร้อม
นี่เห็นว่ากบเห็นว่า นี่ตัวหน่อยๆ หลาย แต่คนนี้มันบ่มี
โอ้คู่ขาด
นกเขาแก่เบิด
รอบดึกมาเป็นสีไม่เงียบครับพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวคนเนาะ
ปลาบ่กินเฮาเขาเมียนอนแล้วครับบาดนี้ รอบนี้ก็เขาเมียแล้วครับ
ยังไง ยังมาพ่อปลาดุกตาแดง
รอบดึกบ่หมานพี่น้องเอ้ย ยางน้ำก้นเฮียใส่เดือน
เงียบทีดี
เมียดซีรีเพิ่นว่า ของเบิดฟิชชิ่งยังมี มีห้อยอยู่พุ่นนะพี่น้อง
ได้ล่ะ
จักเดี๋ยว ต้นนี้หอดมั้ง
เห็นบ่
นี่เด้ หัวสั้นจีดีอยู่
ดาบสั้นทีเลย
รุ่นบ่ได้รุ่นจะได้รุ่นบ่
จะได้รุ่นบ่
ดากสั้นจีดีพี่น้อง
คือบ่ดิ้นว่าถือ
คือบ่ดินบ่หยังยังบ่ล่ะ
แสดงว่าบ่ถือ
<laughs>
ดาบสั้นดี ที่ใส่ ว่าปลาไหลคือบ่เกี่ยว
พูนครับพูนพูนพูนโอ้ยบ่อยู่พี่น้อง
กระดูกขึ้น กระดูกมันหลาม
จักสิไปหยังเด้อพี่น้องเอ้ยบ่รู้จักคือกันล่ะ
ปลาดุกไง เพื่อนใดงานปลาดุกนี่ตี เพื่อละห้อยมันติดหลังกระดูกนี่เด้ ท่าน ท่านลูกบุ๋ง ดาบสั้นเกเรเลยฮะเอ้ย
ดากสั้นจีดีแต่บ่ถือปลาครับพี่น้อง
เนี่ยเพื่อนเลยไปดูอยู่หลัง
ได้แค่เสียว
คอยเนี่ยเลยอยู่หลัง
ได้แค่เสียวเดี๋ยวก็โดน
จ้า
นู้นพี่น้องเบิดพิลิต เบิดกิลิต อันนี้ก็มิดที่ลี
มาแล้วมือคือหมู่บ้านเด้อ
<laughs> คนละมือกันเด้อ ว่านมันฝนตกดินเด้อเมื่อวานเนี่ย
ความหมูได้ยิน นี่คือหมู่บ้านเด้อ เสียงซับบ่ถือ
บ่ถือพะนะพี่น้องไปเฮา กลับบ้านเมียนอนนะครับบาดนี่ เดี๋ยวเวลากลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่น เบิดพี่ชิงอยู่ตอนนานครับ อันนั้นก็บ่ได้ยักตัวคือกัน ผลงานร่วมกับซ้ำเก่าดอกพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องกลับบ้านเฮา ไปครับพี่น้อง กลับบ้านมื้อนี้ บ่มานปานใดครับเพิ่นว่า บ่ได้ปนมานะ เฮากลับบ้านนะครับผมไปคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้องเด้อ บ่มานเนาะครับ ได้พูดละสองตัวสามตัว ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยพี่น้องเด้อไปกลับบ้านครับผม มืดตึ๊บ